นี่นั่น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  ยี่เก่งแท้ไอตัวนี้นี่มันเดินชนคนอื่นน่ะ เก่งจริงเลยมันเดินชนเขาอะ ดูสิ อืม พอแล้วไม่เห่าแล้ว ฝุ่นตลบอบอวน มันวิ่งเดินชนเขาไปทั่วเลย สงสัยมันจะบ้าแล้ว มันร้อนอากาศร้อนวัวเลยบ้า วิ่งชนคนนั้นคนนี้ เฮ้ย ดื้ออะ ไอตัวผู้อะมันดื้อ เนี่ยตัวเนี้ยดื้อมากเลย ดื้อชนคนอื่นไปทั่ว หืมเก่งแท้เนาะเองนี่ หืมเก่งแท้เนาะ มาหาอะไร หืม มาหาอะไร หืมทำไมเก่งอย่างนี้ หืม เก่งจริงๆเลย อืมเป็นยังไงไม่ชนอีกแล้วเหรอ หยุดทำไมอ่ะชนกันต่อสิ เอาอีกสิ จะนั่งดู อืม เก่งเหมือนกันหมดเลยไม่มีใครยอมใครเย้หนอ เย้ ไหนดูสิ ไหนดูมันเป็นยังไงถึงชอบชนนัก นั่นไปหาไปหาเขาอีกละหาเรื่องเขาอีกแล้วมั้งนี่ เตรียมหาเรื่องเขาอีกละ อืม เหนื่อยแล้วเหรอไม่ชนอีกแล้วเหรอ ไม่ดู อันนี้ก็ยืนเสลออยู่ ไหนดูตัวเล็กสิ เป็นยังไงบ้างไอตัวเล็ก กินนมยัง ไหนดูสิ ไหนกุมภา กุมภากินนมยัง หืม กุมภาเอ้ยกินนมยังลูก กินนมหรือยังโอ้โอ้โอ้เอาอีกแล้ว ตัวนี้มันเก่งเก่ง ไอตัวดื้อเนี่ย มันดื้อ อี อย่าซนสิลูกอยู่ด้วยกันดีๆอย่าชนกันนะครับ อย่าชนกันนะครับ ไหนดูสิ คันเหรอไหนดูก่อน มีหมัดด้วยนั่นนี่ เดี๋ยวก่อนสิ หาให้ก่อน หาหมัด เนี่ยมันมีหมัดด้วยครับ หมัดเยอะแยะเลย ดูสิเต็มตัวเลย หนูน้อย อายุได้เจ็ดวันวันนี้ครบหนึ่งอาทิตย์พอดี หนูแข็งแรงจังเลย ไอตัวเล็ก แข็งแรงมากเลย อายุได้หนึ่งอาทิตย์ละ